วันนี้เราอยู่ที่โรงงานผลิตเครื่องตัดอ้อยช้างแทรกเตอร์ วันนี้เราพามาดูข้อแตกต่างนะครับ ชาวไร่บางท่านอาจจะสอบถามมาเยอะเป็นจำนวนมากมายเลยว่าข้อแตกต่างระหว่างเครื่องตัดอ้อยเห็นรูปร่างมันคล้ายๆกันเนี่ยหน้าตาความแตกต่างมันอยู่ตรงไหน มันใช้งานแตกต่างกันยังไง ความสามารถในการทำงานมันแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้เราจะพามาดูกันเลยไกลๆสดๆจริงๆจังๆครับวันนี้ เอาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เพลา PTO ซึ่งต่อท้ายกับรถแทรกเตอร์นะครับ ไม่ได้เอาเพลานะครับ ที่มันด้อยคุณภาพเอามาใส่นะครับ เป็นเพลาที่มีคุณภาพ มี slip clutch นะครับ slip clutch มันอยู่ตรงไหนเอาไปใกล้ๆเลยครับ slip clutch คืออันนี้นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ซึ่งต่อจากท้ายรถไถ ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับ ป้องกันไม่ให้ถ้าใบมีดอยู่ตรงไหน นี่ครับใบมีดตัดโคนอ้อยนะครับ เกิดการติดตอติดหินเมื่อไหร่ ไอตัวนี้แหละครับ เป็นตัวตัดระบบทันทีนะครับ ให้คนขับได้รู้ก่อนว่า ตอนนี้ใบมีดอันนั้นนะครับ ใบมีดตัดโคนมันติดอะไรสักอย่างแล้วไม่หินไม่ตออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันติดสักอย่างหนึ่งอุปกรณ์ที่พิเศษที่สุดนะครับ ซึ่งเราติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งในเครื่องตัดอ้อยช้างแทรกเตอร์นะครับ สังเกตดูให้ดี นะครับ ในส่วนที่ 2 ที่เราได้รับสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เลขที่ 11746 ดูซิว่าสิทธิบัตรของเรานะครับ เครื่องตัดอ้อยช้างแทรกเตอร์ ได้รับสิทธิบัตรคือตัวนี้เลยครับ ใบมีดตัดโคนนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ใช้เพลาที่ต่อท้ายจากรถแทรกเตอร์เข้ามาแล้ว1ตัว หลังจากนั้นนะครับ รุ่นเก่าๆทั่วไปนะครับ จะใช้โซ่ขับใบมีดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นไกลๆหน่อยใบมีดมันอยู่ตรงไหน นี่นะครับ ชัดไหมครับ ใบมีดที่ตัดโคนอ้อยนะครับ รุ่นเก่าๆจะใช้โซ่นะครับ แต่ของเราเป็นยังไงครับ มาดูครับ ใช้เพลานะครับ เพลาคือตัวนี้นะครับ ชี้เลยครับปั๊บเข้าไป เพลานี่คือเหมือนเพลากลางรถยนต์นะครับ อันใหญ่ๆโตๆนี่แหละครับ ใช้เพลาเป็นเพลากลางรถยนต์ ซึ่งมีความทนทานสูง โซ่เดี๋ยวขาดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวสะบัด เดี๋ยวหลุด เราต้องเสียเวลาไปซ่อมแซมนะครับ กว่าจะไปตลาดกว่าจะซื้ออะไรมานะครับ เสียเวลาเป็นชั่วโมง อันนี้ไม่ต้องแล้วครับ ใช้เพลาอันเดียวเป็นอันว่าจบครับของช้างแทรกเตอร์นะครับ จำไว้ให้ดีเลยนะครับ เราดูเรื่องเพลาไปแล้วคราวนี้เรามาดู ใบมีดนะครับ เสียบต่อเป็นเพลาสปายนะครับ จาก นะครับเต้าของหัวเกียร์เลย หัวเกียร์เป็นยังไงครับ ตั้ง1ลูกหัวเกียร์ขนาดใหญ่ นะครับ หัวเกียร์ขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็หัวเกียร์ตัวนี้อีก1ลูกนะครับ อยู่ข้างใน ปั๊บมองเห็นไหมไม่เห็นไม่เป็นไรครับ มีหัวเกียร์1ลูกนะครับ ตรงนู้นอีก1ลูก รวมเป็นทั้งหมด2ลูกนะครับ โดยทั่วไปจะมีแค่1ลูกเท่านั้นนะครับ ของเรามีทั้งหมดถึง2ลูกคุณภาพนะครับ ถึงต่างกันนะครับ เมื่อติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปในรถไถแล้วนะครับ เมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วของเรายังนะครับมีน็อตชี้ให้ดูหน่อยนะครับน็อตจับนะครับ หูสลักทั้งสองแถบนะครับ หูสลักทั้งสองแถบคือตรงนี้นะครับ สามารถขยับซ้าย ขยับขวาให้สมดุลให้น้ำหนักสมดุลกับรถแทรกเตอร์ของเราได้ ไม่ใช่ อยู่ๆก็มาเชื่อมออกกันตายตัวนะครับ คือสามารถขยับได้รถใหญ่รถเล็กรถเก่านอกรถยางบางรถยางหนาอะไรสามารถขยับได้ให้เหมาะสมกับการใช้งานได้เลยหลังจากนั้นพามาดูระบบไฮดรอลิกนะครับปั๊มไฮดรอลิกจะอยู่ในเครื่องของเราทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เป็นน้ำมันเบอร์ 68 และต่อจากนี้มาเป็นระบบ safety นะครับ ระบบ safety ของเราก็คือเป็น relief valve นะครับ หลังจากที่น้ำมันส่งมาจากปั๊มไฮดรอลิกที่อยู่ในเครื่องตัดอ้อยของเราแล้วนะครับ จะส่งมาที่ relief valve แล้วส่งไปที่มอเตอร์ไฮดรอลิก 2 ตัวนั้นนะครับ มองเห็นไหมนะครับ มอเตอร์ 2 ตัวนี้ซึ่งขับสายพานลำเลียง มันสำคัญยังไงครับ มันสำคัญอยู่ที่ว่าถ้าระบบไฮดรอลิกของสายพานลำเลียงเกิดการติดขัด นะครับสายพานลำเลียงคือตัวนี้ นะครับสายพานอันนี้คือสายพานลำเลียงที่หนีบอ้อยขึ้นไป เกิดอยู่ๆมันเกิดติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีผลกับระบบปั๊มไฮดรอลิกเป็นอย่างยิ่ง ถ้าติดขัดแล้วไฮดรอลิกไม่หยุดเป็นไงครับ พังนะครับ โซ่ขาดเพลาขาดนะครับ เราจะมีตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ดูแล้วจำไว้ให้ดีเลยนะครับ ปึ๊บต้องมีตัวนี้เป็นตัวมาตรฐานเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดติดขัด ตัวนี้จะเป็นตัวตัดน้ำมันให้โปโลทิ้งนะครับ ทำให้เพลาของ ชุดลำเลียง ไม่ติดขัด ขอโทษไม่ใช่นะครับ เพลาของชุดลำเลียงไม่ขาด โซ่ไม่ขาดนะครับ มอเตอร์ไฮดรอลิกไม่พังสำคัญไหมครับ มันสำคัญกับระบบเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นท่านต้องสังเกตให้ดีนะครับ หลังจากนั้นมาดูนะครับ ตัวนี้คือตัวอะไร นะครับ ขยายให้มาดูหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว control นะครับ อยู่ตรงไหนของเครื่องตัดอ้อย ให้มุมห่างออกมาหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น นะครับ control ไฮดรอลิก control มีหน้าที่เป็นอะไรนะครับ สายซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสายนะครับเส้นนี้เดี๋ยวผมจะจับให้ดู นะครับ สายแล้วก็คันโยกตรงนี้นะครับ คันโยกเราจะเอาไปติดไว้ที่รถแทรกเตอร์นะครับ รถแทรกเตอร์ที่มีตู้แอร์ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ control ตัวนี้จะอยู่ในเครื่องตัดอ้อยเลย เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องมาต่อสายไฮดรอลิกอะไรก็แล้วแต่ให้มันยุ่งยากไม่ต้องมาขันน็อต นะครับ ไม่ต้องมาติดตั้งอะไรให้มันยุ่งยากเลยครับ control จะอยู่ในเครื่องตัดอ้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาดูด้านหลังกันสักหน่อยนะครับ โอ้กระบะนะครับ ใหญ่โตเลยนะครับ สามารถบรรจุได้1คีบนะครับ อ้อยจะบรรจุไว้ในนี้นะครับ1คีบ นะครับ กระบะใหญ่โตเลยครับกระบอกไฮดรอลิกเป็นกระบอกมาตรฐานของเรา นะครับ ซึ่งกระบอกไฮดรอลิกมันมาตรฐานยังไงนะครับ ใช้กระบอกไฮดรอลิกอะไรก็ได้หรือเปล่า จริงๆแล้วนะครับกระบอกไฮดรอลิกต้องเป็นมาตรฐานต้องเป็นกระบอกที่ประกอบใหม่ ไม่ใช่กระบอกเก่าญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งช่วงอาจจะไม่เท่ากัน นะครับ เวลาการซ่อมแซมก็จะลำบาก อันนี้เราเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ สังเกตโลโก้ตัวนี้นะครับ ช้างแทรกเตอร์ เอาละครับ เอาคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปข้างหน้านะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เรามาจะอธิบายกันต่อนะครับ ว่าให้ท่านสังเกตซื้อเครื่องตัดอ้อยให้ได้คุณภาพ ต้องช้างแทรกเตอร์เท่านั้นทำไม นะครับ ชาวไร่ถึงได้ใช้ช้างแทรกเตอร์ ช้างแทรกเตอร์มีคุณภาพดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ